สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเอ่อสิบบนอาจารย์ไผ่เมงลายงวดที่แล้วเขามาเบิ่งงวดนี้เด้อพี่น้องเนี่ย เอ่อเพิ่นให้มาศูนย์แปดศูนย์เก้า สามแปดสามเก้า หกแปดหกเก้า เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางยายไพ่บ่มั่นใจเนาะ ว่าเป็นเอ่อของปีนี้บ่แต่หนึ่งกุมภาพันธ์น่ะแท้แต่เลขเจ็ดน่ะยายไพ่บ่มั่นใจเนาะพี่น้องสำหรับบ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะแคปหน้าจอเลยจ้ะสำหรับบ้านไผ่เมืองพลเนาะยายไพ่บ่มั่นใจเพราะว่าเลขเจ็ดมันเหมือนขาออกเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องผู้ใดมักกะจังจวดบ่มักกะผ่านได้เนาะค่ะเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสองตัวเทิงว่าซั่นพี่น้องจ้า เออ สองตัวบนแอดกลมแคปหน้าจอเลยเพิ่นบอกว่าใส่ลอยเดินดีสองกับสี่ว่าซั่นสองกับสี่ตัวว่าซั่นมาโตสำหรับแนวทางหลักร้อยเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ มักตัวใดกระจวดจัด ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหมาหน่อยค่อยหักเนาะ เอ่อ หมาหน่อยค่อยหักเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะบ่กลับตับแตกเด้อว่าซั่นสามตัวบน หมาน้อยค่อยหักสามตัวบนอยู่ที่สามสองศูนย์ สามสี่ศูนย์ สามหกศูนย์และสามแปดศูนย์เนาะค่ะสองตัวบนชุดเน้นอยู่ที่สองศูนย์และสี่ศูนย์ข้างล่างสี่สองหกสองเนาะค่ะฟาดไปแขนๆสี่สองตัวเดียวแขนๆสำหรับหมาน้อยค่อยหักเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางหมาน้อยค่อยหักก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนชุดพิเศษหนุ่มขอนแก่นเนาะเอ่อหนุ่มขอนแก่นเราบอกว่าชุดพิเศษเด่นอยู่ที่เจ็ดแปดเก้ามาโตเนาะค่ะหนุ่มขอนแก่นเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปล่าง สรุปสองตัวล่างของแอดสมเนาะระวัง อ่าตัวกลับประสันพี่น้อง สองห้าสองหกสามห้าอ่าสามหกสี่ห้า สามห้าสองเจ็ดสามเจ็ดสี่หกประสันพี่น้อง อ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นขั้นมากระจังพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแบ่งปันฟรีแนวทางสูตรแรกงวดแรกว่าสะเอิญสิบล่างตัวเดียวว่าสันพี่น้องจ้างวดแรกเนาะงวดที่แล้วสิบล่างให้หกสูตรอ่าอันเก่าเพิ่นเนาะจ้ะมาเบิ่งงวดแรกเพิ่นบอกว่าสิบล่างงวดนี้ให้หก หกอีหยังพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสิบล่างแอดนำผู้เด้อพี่น้องผู้ใดถามหาสิบล่างแอดนำผู้เนาะงวดที่แล้วห้าหกเก้ามาหกเนาะจ้ะ งวดนี้สามสี่ห้า สามสี่ห้ามาสิบล่างแอดนำผู้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนปีหกเจ็ดงวดนี้หากับหกมาโตวสันร้อยบนเนาะพี่น้องเนาะมากะจะพิจารณากันบ่มากะผ่านเนาะค่ะ จวดจ้าได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยห้าแปดศูนย์ลูดศูนย์ห้าว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะศูนย์ห้านี่น่าน่าน่ารุ่นมากเลยได้พี่น้องงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับร้อยบนดับร้อยบนแอโซยูดับสี่งวดที่แล้วดับศูนย์เอ้ยเออดับศูนย์หลักร้อยเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเอ่อ ดับ ดับสี่หลักร้อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่าน้องจอย สามตัวบนพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะสามหกสาม สามศูนย์สาม สามศูนย์หก สามศูนย์เจ็ดลงเมื่อวานนี่เนาะสองตัวบนหกสามศูนย์สามศูนย์หกและศูนย์เจ็ดว่าสั่นต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางน่าจะเป็นแนวทางอาจารย์เก่งเนาะอ่าโดนโดนพอเธอหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าสาอาเจ็ดแปดสามข้างล่างแปดสองวิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างแปดว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเงียบๆไว้มันสิอันว่าสั่นพี่น้องคะศูนย์แปดแปดศูนย์สองตัวล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง สูตรสองตัวเพิ่นพี่น้องงวดที่แล้วเข้าหกหนึ่งเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นมีเนาะค่ะเลขติดแปดเนาะพี่น้องเนาะแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสองสามสองห้าและสองเจ็ดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนสูตรดังใบที่สอง อาจารย์ไผ่บรรเลงเลขเนาะค่ะสามตัวบน สูตรดัง ใบที่สองเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องแอดไผ่แล้วไฮมาเนาะ เพิ่นเน้นห้าสองสี่พี่น้องห้าสองสี่แต่ว่าสูตรนี้มีอยู่ที่ สิบสองชุดนะคะอาจารย์ไผ่บรรเลงเลขสูตรที่สองเนาะค่ะ ลองเบิ่งสูตรนี้หลุดมาสองงวดแล้วเนาะ สูตรนี้หลุดมาสองงวดว่างวดนี้จะเดินดีบ่ห้าสองสี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดไผ่เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง อ่าอ่าแนวทางของอาจารย์มังกรเมไลเนาะสามตัวหนึ่งเจ็ดแปดแปดสองเจ็ดเก้าแปดสอง สองตัวเน้นคือเจ็ดแปด สองเจ็ดกับแปดสองเป็นตัวรองข้างล่างสี่อ่าเก้าหกเน้นสี่หก เก้าหกก็สี่หกเป็นกับสี่เก้าเป็นตัวรองเนาะสี่หกเป็นตัวเด่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางของ เอ็ดมังกรเมไลเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อมากระจังคอยจวดกันบ่มากระพานเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ็ดออมเนาะค่ะ อาจารย์ออมนี่แหละพี่น้องเพิ่นบอกว่าซื้อหยังก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าขอให้มีเก้าเน้นมากเก้าสองสองเก้าว่าซั่นอาจารย์ออมเราว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าซื้อหยังก็ได้ให้มีหกหกอยู่ล่างเนาะพี่น้องเนาะหกอยู่ล่างแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าซื้อหยังก็ได้ขอให้มีเก้าว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเน้นเก้าสองงวดที่แล้วเพิ่นเน้นหกสองมาหกหนึ่งงวดนี้เพิ่นเน้นเก้าสองเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ออมเนาะค่ะหรือว่าอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างเนาะสองตัวล่างแนวทางของแอดลูกสายน้ำ งวดที่แล้วห้าหนึ่งหกหนึ่งงวดนี้เด่นหลักสิบอยู่ที่สามกับสี่หลักหน่วยอยู่ที่หก สามหกและสี่หก ล่างรัฐบาลไทยสำหรับแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าดับล่างทุกหลัก ดับบนดับล่างเนาะค่ะ อ่าดับบนทุกหลักมีศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า สี่เนาะค่ะดับล่างทุกหลักหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สำหรับแนวทางดับบนดับล่างแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ อันนี้มาปิดท้ายด้วยแนวทาง เลขเด่นวันพฤหัสห้าหก เก้าสุดจัดประหลัดบอกค่ะพี่น้องพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ให้ไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า